มีอะไรอ่ะมันเป็น เออใช่เป็นเสี้ยน
สามวัน ให้แผลแห้งไม่งั้นตาอักเสบ
อันนี้ใครเป็นคนหาที่กิน
ดิฉันเองค่ะ
โอ้โห อันนี้กะเพราปูครับ
ใช่ รับเร็วเลยเด้อเมื่อกี้
อันนี้เกาเหลา เกี๊ยว
ใครเป็นคนถ่ายฉัน
แจม
ลิซ่าทานอะไรอะคะ
วันนี้เรามีดาราดังมาด้วยครับ มีลิซ่ามาด้วยครับ หลังจากที่หายโควิดก็เลยออกมาเที่ยวได้นะครับตอนนี้ ครับผม
กลับมากักตัวที่ไทย
มากักตัวที่ไทยนะครับ เฮ้ยบะหมี่น่าจะดีนะดูจากเส้นแล้วอะ
ไม่ใช่กินหมดไหมก่อน
เฮ้ยแค่นั้นเอง
มีไข่อร่อยมากเลย
ดีหมดแล้วเนี่ย ยายขอแค่ถ้วยเดียวของอันนั้นได้ไหม
ไม่ได้ตักใหม่ตักใหม่
ไม่เอายายตักเอาตะเกียบไปที่
เสร็จไปที่เรียบร้อยครับ
ฝั่งนู้นให้
เต็นท์เรา หลังเล็กกางง่ายเขาว่างั้นนะ แต่อันนี้เขาหลังใหญ่ก็ต้องให้เวลาเขานิดนึง แต่เขาก็ใช้มาหลายรอบแล้วนะครับ วันนี้มี
ตะกลางเร็ว
น้องเฟิร์นมาช่วยอีกหนึ่งคนนะครับ แต่ว่าลิซ่าเราลิซ่ายังไม่ออกมาจากห้องห้องพักนะครับ เพราะว่า ลิซ่ากับน้องเฟิร์นเนี่ยแน่ลิซ่ามาละลิซ่านอนห้องพักที่อยู่ตรงนู้นนะครับ อ่า นี่เป็นคอมเมนต์จากพี่ลิซ่านะครับ เต็นท์สูงนอนสบาย
เบียดได้ไหมพี่เกด
ขาดไปแล้วหนึ่ง
ไม่ต้องมายุ่ง
ดึงเอาเต็นท์ขาดเลยเมื่อกี้นี้
อุ้ยสมองเลย
อุ้ยทำไมเขาเขาเต็นเขาดูหรูไฮโซอ่ะ มีข้างในด้วย มีก็ตาม
อืม
เรามาดูรอยขาดกันครับ อันนี้ฝีมือเขา
ฝั่งนี้เหรอ
ช่องร้อย เสาไฟชีตขาดไปแล้ว พลังเยอะเนี่ยดึงซะขาดเลย
คลิปหน้าก็จะไม่
พี่ก็ดูตัวดิคะ
ไม่เห็นเต็น
สุดยอด
อุ้ย นี่ แล้วก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของน้องกาย
ไม่ได้ เราต้องไปด้วยกันอีกนาน
ชวนจะไม่ได้จะชวน
ขอให้ฉันได้ลบมัน ไป ใช้หัวใจของฉันเยียวยาให้เธอ ทุกๆอย่างฉัน หัวใจลองรักด้วยหัวใจ ไม่ต้องกลัวนะ
เอาละครับคลื่นใหญ่ โอ้โอ้ย คลื่นแรงมากครับ โอ้โห เป็นการเล่นน้ำทะเลที่ ไม่เคยได้เล่นนานแล้วนะครับ โอ้ย อันนี้คือที่หาด บ้านทางสายนะครับคลื่นแรงมากครับ โอ้
ไม่ได้ยินก็เข้าหูฟังนั่นแหละ
เพื่อนทำอะไรอ่ะ
เพื่อนคนไหนคะ
เนี่ย
ไม่นับเป็นเพื่อนค่ะถ้าจะมาเล่นทรายแบบเนี้ย <laughs> ไม่รู้จักค่ะ
คนละวัย
แตงโมอะไรมันเป็นน้ำทะเลต้องลุกขึ้นมา
แสบตาอ๋อ
ระวังแว่นระวังแว่น
พายายกลับบ้านก่อน
ระวังแว่นนะระวังแว่นลูกมาแล้วมาแล้ว
มาเร็วลุกเร็วกระโดดกระโดด
โอ้ยโอ้โหอันนี้มาเต็มเลยอันหลังอ่ะอันหลังอ่ะโอ้โห โอ้โห อุ้ยมาเต็มอ่ะ โอ้โอ้ย โอ้ยอันนี้ใหญ่จริง โอ้ เออ
มันต้องการช็อตอะไรอ่ะ
เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละ เยี่ยม
แต่ว่ามัน
เป่าใส่หูคนนะ
เอาเอาเอาเนี่ยเอาเข้าลงกล้องเลย
นี่มันต้องอันนี้
ไม่ใช่นะ
ตรงกล้องฮะ
เอาดีๆ
เนี่ยกำลังดีเลยเนี่ยถ่ายไปแล้วถ่ายเลยเอาเลยอีกนิดนึง
เอากล้องห่าง
เอออีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงจะถึงแล้ว อีกนิด
มันก็ต้องเข้าไหม
เอาเหรอ
ฟางฝาง
อุ้ย เห็นไหมน่ารักน่ารัก
เหมือนได้เล่นขายของตอนเด็กๆ
เล่นอะไรแบบ
ตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งแล้วว่า
สวยๆน่ารักน่ารัก
ความแรงๆอ่ะมันเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอ่ะ
ลุงงี้ไม่น่าเอาของน้องภูมิลงจากรถไปเลย
เออน่าขโมยของหลานด้วย สีแบบมันมีแร่ธาตุ
คุณกิต มันก็ไม่ได้อ่ะเนาะ พ่อไม่ห้ามเลยเหรอ
บอกแล้วไงบอกแล้วไงบอกว่าให้ระวังแว่น
ลอยไหมหรือมัน
เฮ้ยเราไปจัดโต๊ะเถอะ
มื้อเย็นครับ โอ้โหมาแล้วนึ่งกระเบื้อง
น่ากินไหม
ไม่ช่วยยกอะไร มันจะได้ไหมคะพี่แพท
ที่ลองเอามาเฮ้ยมันได้อยู่นะ
เพราะว่า เพราะเรามีทั้งกุ้งมีทั้งปลาหมึกแล้วก็มี
อ๋อกินโค้กกันขนาดนี้ก็เตรียมแอดมิดนะครับ
อาจารย์
นะโอ้โห
แก๊สในกระเพาะ
เด็กๆเรา
ไปตรงนู้นไปตรงนู้นนะมันนี่
แม่ลิซ่าเราสั่งเป๊ปซี่กันนะครับโอ้โหกู
จุดเลยอ่ะ
นอนโรงพยาบาลเด้อ
เฮ้ยจุดเลยสิเพราะว่า
<laughs> เรียกรถแอมมาได้เลย
แอมบูแลน
น้ำตาลนี้เรื่องสูงค่ะ
หนึ่งหกหกเก้าต้องเข้า
เซ็ตน้ำไปตรงนั้น
ค่ำคืนนี้ก็น่าจะต้องเหมาลานนะครับไม่มีคนเลย ค่ำคืนนี้ก็มีเฉพาะพวกเรานะครับหกคนนะครับ
พี่สาวเหรอ
สองเต็นท์ แล้วก็ น้องสองคนนั้นนอนที่ อ่า บังกะโลไม้ไผ่นะครับมาอีกหนึ่งเซตครับ
อันนี้สองโลนะ
นึ่งมาเรียบร้อย
ฉันจะกินปูให้หมดประเทศ
อุ้ยน่าหิวน่าดูรู้
มาแล้วเจ้าหน้าที่ เทศบาลบ้านทางสายครับ ลากถังขยะมาให้แล้ว <laughs>
เหมาะกับที่
เจ้าหน้าที่เทศบาลน่ารักนะ
เทศบาลต้องเข้าหนูแล้วล่ะ โอเคผ่าน
ขอบพระคุณค่ะเห็นไหม เนี่ยถ้าไม่ได้ยายคงไม่ได้กินข้าวหรอก
ฉันอยู่ใกล้ๆเธอ ทุกคนกินค่ะ หม่ำข้าวกันค่ะ
เขาไม่ได้ห่วงเราอ่ะนะ เขาไม่ได้ห่วงเราไง
ชี้ด้วยนะ
ชี้
ไม่คนอื่นจะไม่ชี้อ่ะ
หรอ
ใช่ ฉันจะแกะให้เธอแหละเมื่อกี้แต่ว่า
ไม่ชิมเลยชิมก่อนเลย
มันไม่สุก มันเหมือนแบบตรงสันๆมันอะ อันที่เธอปรุงไว้นะถ้วยเธอ
แม่จ๋าจืดสนิทเลย
พี่เขาไม่ใส่ปรุงให้เราปะเนี่ย
ปรุง กะตี้เอาข้าวยังอ่ะ
นั่นแน่เขาได้ไปแล้วไม่ต้องมาถามตอนนี้ไม่ทันแล้ว
นี่ฉันขโมยปูให้เอาไหมนี่ปูกล้ามหนึ่ง
ตรงนั้นก็สองกล้ามแล้วนะ
อืม
ที่นี่เปรี้ยวอย่างแล้วกูจะไม่กิน
ก็ว่าอยู่มันหนืดมาก
ไปไหน
จะพูดอะไร
อะไร
หาแว่นให้หน่อยแล้ว หาแว่นตาให้หน่อย
หาอะไรเออหาอะไรอ่ะ อะไร อะไรอะไรอะไร ทำไมอ่ะ
เอาอะไรไหนดู
ไหนมานี่เร็ว โอ้ ฮู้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 เฮ้ย หาอะไรหึ เลอะหึ อ้าย โอ้ยโดดเลย
พี่กล่องกองอ่ะ
อืม
เราไม่กล่องกองนะ ไอเดี๋ยวเดี๋ยวเขาทำโอ้
เดินกลับไปแล้วครับ
คือนั่งนะเขาให้ถอดไงพี่แล้วเขาให้เปลี่ยน
ใส่รองเท้าในห้องน้ำออกมาครับ ออกมาครึ่งทางแล้วเพิ่งรู้ตัว
แล้วมันอะฉีดน้ำอะใส่ตัวเองเปียกหมดเลยบอกรอแป๊บนึงนะเขาเช็ดก่อน
ก็คือถ้ามันใส่สบายเสาร์ที่เขาทำงานกันนะ
อ่า
เอส ดับเบิลยู ดี อ่ะงงมาก
เดินออกมาอย่างสง่าผ่าเผยรอบนี้ไม่ต้องไม่ต้องวิ่งครับค่อยๆเดินเพราะว่าเป็นรองเท้าตัวเองแหละ
เก็บใจไว้ในลิ้นซัก
พี่ว่าไง
มันดีหรือยังไงลูก
พี่พูดอะไรหน่อยสิ
รองเท้าในห้องน้ำ
นิ่มมันนิ่ม
มันนิ่มใช่ไหม
มันไม่ได้เว้นวรรคให้เราแบบ
มันนิ่มใส่สบายมากค่ะ
ก็เลยจะเอากลับบ้าน
ไม่เอากลับบ้านขโมยแล้วหนึ่ง
<laughs>
ไม่รับรู้รับทราบการพักร้อนของเรา